มาดูแสนชัยโคตรมวยสารคามวันนี้โคจรมาพบกับแรมโบ้จิ๋วปอทับทิมครับคู่นี้ครับโคราชกับสารคามครับน้ำไม่ต้องนะครับว่าใครจะเหนือกว่ากันนะครับคู่นี้เคยใส่กันไปแล้วนะครับเสมอกันนะครับวันนี้ก็มาแก้มือกันอีกครั้งครับให้มันรู้ไปเลยครับว่าใครจะเหนือกว่ากันครับนี่ครับสายบูนะครับแรมโบ้จิ๋วนี่เป็นประเภทครับบูล้างผลาญครับปอดใหญ่ปลายแรงครับเข่าเหนียวแน่นครับนี่มาดูครับเดินเข้าหาครับแรมโบ้จิ๋วโดนแข้งซ้ายครับ แรมโบ้จิ๋วเดินเข้าไปครับแล้วแสนชัยว่ายังไงครับแสนชัยก็ถีบสกัดไว้ครับยังไม่มีอะไรมากครับคู่นี้ครับเดินหากันแล้วก็ถีบเนี่ยวางแข้งขวาก็ยังติดแข้งของแสนชัยครับนี่ครับมาแล้วครับเจาะยางมาแล้วครับถีบครับแสนชัยโอ้โหที่หมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเลยครับ แรมโบ้จิ๋วแรมโบ้จิ๋วว่ายังไงครับสาวหมัดเข้าไปครับแสนชัยถีบสกัดไว้ครับ แล้วก็ยกขากันไว้ครับก่อนนะครับแทงได้ไหมแทงได้ไหมครับผลักออกครับแสนชัยผลักออกแรมโบ้จิ๋วก็เดินเข้าหาอีกแล้วครับมาโอ้โหดักแทงดอกนี้เจ็บจริงๆนะครับลูกนี้แข้งขวามาแล้วครับแต่ก็ติดการ์ดของแสนชัยครับโอ้โหแทงอีกแล้วครับแสนชัยแรมโบ้จิ๋วว่ายังไงครับโดนไปสองดอกนะครับไอ้ดักแทงนี่ครับ มันแก้ยากนะครับไอ้ดักแทงแบบนี้นะครับมวยฝีมืออย่างแสนชัยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับนี่ครับกอดกันแล้วครับทำได้ไหมกรรมการว่ายังไงโอ้โหศอกครับศอกครับโอ้โหแรมโบ้จิ๋วเล่นศอกครับกรรมการก็จับแยกครับอ่านทำไม่ถนัดครับออกมาครับก็เดินเข้าหาอีกแล้วครับแรมโบ้จิ๋วนี่ครับโอ้โหเข้าไม่ติดนะครับเพราะว่ายกขากีดีกีดีกันไว้เนี่ยครับแล้วก็แทงครับ แรมโบ้จิ๋วโอ้โหใส่ซอกคอแล้วครับใส่ซอกคอกันแล้วครับคู่นี้ครับลงจากเวทีไปน่าจะรักกันนะครับนี่คู่นี้รักกันมากเลยแหละครับลืมใส่ซอกคอกันแบบนี้ก็มีอ่อนระทวยครับ มาครับ ทำได้ไหมครับ โอ้โหศอกอีกแล้วครับแรมโบ้จิ๋วเล่นศอกแบบนี้มาสองครั้งแล้วนะครับแสนชัยว่ายังไงครับก็ถอยห่างออกมาครับแต่ว่าแรมโบ้จิ๋วเนี่ยครับแกไม่ยอมจริงๆครับดูสิครับแกเดินเข้าหาครับแล้วก็ถีบแสนชัยแทงครับโอ้โหครับแรมโบ้จิ๋วแทงดอกนี้โอ้โหสุดจริงๆครับลูกนี้ครับโอ้หนักมากนะครับดอกเมื่อกี้นี่ครับเอาต่อกันเลยครับหมัดมาแล้วครับแรมโบ้จิ๋วเดินเข้าหาครับ เอาทำยังไงครับรวบแล้วครับตีได้ไหมแสนชัยเก็บอาวุธหมดแล้วครับตอนนี้ครับเก็บอาวุธแล้วก็แทงไม่ถนัดเลยครับกรรมการว่ายังไงครับโอ้กรรมการนะปล่อยให้ลองกำลังกันก่อนครับดูครับแสนชัยก็ผลักออกแล้วก็ถอยมาครับแล้วทำยังไงครับยกขาเกดีไว้ครับ ยกขาเกดีไว้แล้วก็กอดกันนี่แล้วครับโอ้โหทำไม่ได้เอาครับแทงได้แล้วครับแหลมโบจิ๋วแทงได้แล้วครับแต่ก็มันไม่ถนัดครับเพราะว่านี่ครับแสนชัยแกเกะกะไปหมดเลยครับทำตัวเกะกะมันนี่หูแทงดอกนี้ครับยกแขนยกขาเกะกะครับแหลมโบจิ๋วนี่เข้าไม่ติดนะครับแทงก็แทงไม่ได้ครับกอดได้ก็จริงแต่ว่าแทงไม่ถนัดนะครับนี่ครับปล่อยลุกมาก็เดินเข้าหาแบบนี้นะครับ นี่ครับโดนดักอีกแทงอีกแล้วครับจะเข้าไปทำนี่ทำยากมากเลยนะครับแสนชัยแกเป็นประเภทจุกจิกครับชกยากจริงๆครับดูครับเข้าไปก็เหมือนกับเข้าไปโดนนะครับแสนชัยนี่โอ้โหดูครับแทงครับเอาครับแลมโบ้จิ๋วว่ายังไงครับโดนรวบอีกแล้วครับแลมโบ้จิ๋วครับกรรมการแยกออกเถอะกรรมการมันไม่ถนัดนะครับโอ้มาเนี่ยครับเห็นไหมครับแข้งซ้ายมาแล้วครับสองดอกสามดอกครับแล้วก็แช่แล้วก็ดันเนี่ยครับรัดเอวแล้วก็ดันเข้ามุมครับแบบนี้เอาเดินเข้าหาครับประสานแข้งกันอีกแล้วโอ้แสนชัยมีเซครับงานนี้โดนแทงอีกแล้วครับแสนชัย เอาแทงคืนครับตู้กันมันเชียวครับเข่าครับโอ้โหมามาไข่มาครับมาเอาเดินเข้าหาอีกแล้วครับโอ้แลมโบ้จิ๋วนี่แกไม่มีพักเลยนะครับปอดแกนี่ใหญ่จริงๆครับเดินเข้าหานี่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยจริงๆครับเดินเข้าไปครับแสนชัยนี่ครับแข้งซ้ายของแสนชัยครับมีสะดุ้งครับแลมโบ้จิ๋วเดินเข้าไปครับโดนถีบออกมาอีกแล้วครับทำยังไงครับถีบอีกแล้วครับเตะก้านคอครับโอ้โห ได้แทงก็แทงแบบรัดใต้ปีกครับแทงแปะๆครับไม่เจ็บเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็จุกกระโบแล้วโดนหักทิ้งลงไปดอกนี้ครับทั้งน้ำหนักตัวของแสนชัยก็ทับลงไปครับโอ้โหลูกนี้เสียหายมากเลยนะครับลูกนี้เอามาต่อครับนี่จะเข้ามาตีแสนชัยก็โดนเก็บอาวุธแบบนี้ครับนี่เข้ามาอีกแล้วครับแสนชัยทำยังไงครับแสนชัยแสนชัยแทงอีกแล้วครับแทงอีกแล้วแล้วก็ถีบครับแทงครับโอ้โห เข้าไม่ติดจริงๆนะครับแลมโบ้จิ๋วนะครับเข้ามารวบแล้วก็แสนชัยก็เก็บอาวุธกับทำไม่ได้ครับแบบนี้ก็ต้องถูกจับแยกออกเหมือนเดิมนะครับนี่ครับออกมาแล้วก็เดินเข้ามาใหม่ครับเข้ามาเข้ามาก็โดนอีกแล้วครับแข้งซ้ายแล้วก็แช่ไว้เลยครับแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าแลมโบ้จิ๋วแล้วครับมันก็ต้องอึดต้องทนแล้วก็เดินเข้าหาแบบนี้ครับรวบได้แล้วครับแต่ว่าแทงไม่ถนัดครับโอ้โหแสนชัยนี่แกเก็บอาวุธกินเรียบจริงๆครับลูกนี้ปั้มกันลงไปทั้งคู่ครับ ลุกขึ้นมาได้ก็เดินเข้าหาครับแล้วก็โดนแข้งซ้ายครับโตครับซ้ายทีขวาทีครับคุณทีผมทีครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งซ้ายก็จับได้แล้วทำอะไรได้ไหมครับโอ้เข้าไม่ได้ครับก็ก็ถีบแล้วแกก็ถอยครับโอ้แข้งซ้ายมาอีกแล้วครับรวบอีกแล้วครับ อ่าครับเดินเข้าไปอีกแล้วครับ แลมโบ้จิ๋วครับโดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับเข้าไปนี่มันเข้าไปโดนเลยครับอ้าวคืนได้แล้วครับโอ้ก้านคออีกแล้วครับแสนชัยแสนชัยเล่นก้านคอเลยครับแลมโบ้จิ๋วก็รวบครับจะตีครับก็ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกเอาเข้ามาใหม่ครับเดินเข้าหาครับเดินไปก็โดนถีบครับยกขาเกดีเกดีแล้วก็เตะแช่ไว้ครับนี่ครับถีบแบบนี้ถีบอีกแล้ว ถีบอีกแล้วโอ้โหพี่เอ้ยมันเกินไปลูกพี่แบบนี้มันจะได้ต่อยกันไหม อย่างว่าละครับถ้าใครได้มาต่อยกับแสนชัยนี่ต้องทำใจนะครับหงุดหงิดก็หงุดหงิดนะครับไล่กับโอ้โหทำให้โมโหจริงๆนะครับไอเราก็ไล่เข้าไปจะตะคุบตะคุบนี่แหละครับนี่นะแต่ว่าก็พลิ้วซะเหลือเกินครับนี่ครับโอ้ยเก็บอาวุธหมดเลยครับมาครับนี่ครับโอ้ดูก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเรียบร้อยครับกรรมการชูมือให้แสนชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ